Oh my God, really?
ว้าว ตกใจหมดเลย
What the fuck is wrong with
เรากำลังเปลี่ยนเบรกเนาะ เบรกรถเบิด Very old เฒ่า อ้ายจอนเป็นผู้เปลี่ยนเองเนาะ บ่ได้ไปร้านนะทุกคน คันไปร้านน่ะ แพงนะ อ้ายจอนลาวเฮ็ดได้ ลาวมีเครื่องมือ เฮ็ดไปเฮ็ดมาสูนเลย เอาออกบ่ได้
Motherfucker. This thing never be off in its life.
Huh?
Never come off before in its life.
Yes, I think so. This is the first time เลยเนี่ย
Yes.
<laughs> เขาซื้อมือสองมาเนาะ
Eight. Eight. 15 years.
15 ปีแล้วรถคันนี้ เขาซื้อมือสองมานะ จักมันจักเป็นมือที่เท่าใดแล้ว เขาบ่ฮู้นะ เขาเอิ้นรถมือสองเนาะ เบรกเขาบ่เคยเปลี่ยนเลยนะทุกคน อ้ายจอนว่า เพราะว่ามันขยับบ่ได้เลยอะ มันอันนั้นแหม มันฝืดนะ ข้อย have ไฟฉายอยู่เด้ ข้อยมีไฟฉายอยู่เด้ I have light, you want บ่ I'm buy before.
No.
เพิ่นบ่เอา เพิ่นสิใช้ไฟโทรศัพท์เพิ่น
Come off.
Come up แล้วบ่
Should.
Need more hammer.
No.
เอาน้ำมันมาหยอด อ๋อ ลาวสิใส่สะแลงงัด <laughs> ลาวไปเอาสะแลงมางัด ช่างไง ถืกสะแลงเขาซะละ เอ้ย แอบออกก่อน เป็นตาย้าน ออกแล้ว ขยับแล้วเว้ย เฮ้ย ถืกสะแลงบาดเดียวออกเลยว่ะ ออก <laughs> Put oil. No have oil.
That's fucked. You see?
มันกินล่ะทุกคน เห็นบ่ You ล่ะ said nothing nothing ว่าซั่น อ้ายจอน Put the
Need help?
No, I'm fine, bro. It's all good.
Doing brakes?
Yes.
Yeah, bro.
Ah, yeah.
Yes, thank you.
Yeah.
If you need help, let me know.
Thank you.
Thank you. เพื่อนบ้านเนาะ ถามว่าให้ซอยบ่ว่าซั่น อ้ายจอนคุยกับเพิ่นเด้ แต่ว่าผู้ชายคนนี้มายามใดบ่เคยคุยกับข้อยจักเทื่อ เอาซื้อมาเนาะ ชุดนี้ 6,000 กว่าบาท 300 กว่าเหรียญ 6,000 กว่า แพง ตอนแรกเพิ่นว่าสิซื้อมาแค่สองอันว่าซั่น เพิ่นซื้อมาสี่อันเลย เปลี่ยนเอง บ่ได้เสียเงินค่าเปลี่ยน แต่ว่าเราต้องซื้ออุปกรณ์มาเนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็นนะทุกคน อ้ายจอนลาวซ่อมรถใหญ่เป็น เพิ่นเคยอยู่ร้านซ่อมมาก่อนนะ เพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างเลย อ้ายจอนมีอุปกรณ์ทุกอย่างเลย ขัดละ มันเป็นสนิม มันขึ้นสนิมนะ มันกินเข้าไปบักเลิกเลยอะเมื่อกี้ ผ้าเบรกมันบ่มีแล้วนะ เหยียบเบรกยามใดเบรกมันก็สิขึ้นอีดอีดอีด เพราะมันเตือนนะ เฮาก็เลยซื้อมาเปลี่ยนเนาะ ฉีดสเปรย์เข้าไปละ ช่างใหญ่ของเรา ไปอยู่ไทยเป็นตาเปิดอู่คือหยังเนี่ย อ้ายจอนลาวเฮ็ดเป็น แต่ว่าเสียอย่างเดียวเนาะ ซั่วสิได้ไปอายุหลายแล้ว เฮ็ดบ่ได้ดอกทุกคน เว้าซื่อๆ แหละ <laughs> ลาวไปเอาฝอยขัดหม้อข้อยมาก็ขัด It's my kitchen นี่นะ
Kitchen.
Kitchen ฝอยขัดหม้อข้อยล่าสุดเอามาขัด เอามาขัดเบรกรถ ใส่จอน ตอนแรกว่าสิเปลี่ยนมื้ออื่นนะ บ่เปลี่ยน เปลี่ยนมื้อนี้เนาะ แกะ
เออ
เออ เออ เอาเบรกใหม่เข้าไป นี่ เบรกใหม่ของเฮา สำบาย อยู่กับอ้ายจอน ลาวเฮ็ดได้ รถฮ้าง รถเพจั่งซี้ ลาวซ่อมเอง
This one give me wrong one.
My God ผิดละ
Fucking joke.
ผิดเบอร์ ผิดเบอร์
You give me the wrong one. Fucking idiot.
ผิดเบอร์ ก็ว่ามันคือบ่คือกันนะ สิได้ใส่เข้าไปใหม่แล้วนะ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังดอกวะ แต่มันต้องได้ขยับรถนะทุกคน คันบ่ขยับบ่ได้ เพราะว่ารถอีกคันหนึ่งมันจอดอยู่ข้างนอก
Fucking get it.
อ้ายจอน you open at all another you can change or not?
Nah, That's the right one.
อันนี้เด้
That's the front one.
Not long. It's a fun.
Yeah.
โอ้ เจ้าของเปิดมาผิด
<laughs> I thought it was
<laughs> ด่าร้านเขาล่ะ
I thought the malaka gave me the wrong one.
<laughs> ด่าเขาแล้ว
I was about to damn him and say, "What the fuck?"
<laughs> But you wrong size. เตรียมตัวด่าเขาเต็มที่แล้ว ด่าไปแล้วพร้อม ค้อนทุบเด้อบัดนี้
What the fuck?
เข้าได้บ่น้อเนาะ ลุ้นไปกับอ้ายจอนเนาะ มันถืกบ่ ล่ะเฒ่า
You give me the right one or what?
The old one come and look.
I think you give me the wrong one.
Same. Same.
You sure? I don't think so.
นี่ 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 อันนี้ not have.
Oh, no, I don't want that.
มันก็ same อะ ข้อยว่าคือกันเฒ่า
No, it's a bit bigger.
ฮะ
This one a bit bigger.
Bigger. Little bit.
What the fuck?
ผิดอีหลี อันของเจ้าของน้อย ของเขาใหญ่
What the
สิเข้าได้เลย
Idiot.
นะ ด่าเขาอีกละ ซื้อมาผิดเบอร์ มันเข้าบ่ได้ดอกทุกคน มันใหญ่ มันเข้าล็อกกันบ่ได้
It's the fucking wrong one. You give me the wrong one.
Six hole.
No, you give me the wrong one.
The big.
Look.
เออ ผิดอีหลี ผิดเบอร์
Look. Fucking idiot.
Go and change ล่ะ
Where? It's closed now.
Yes, I know.
And I'm not going there tomorrow.
Next time ล่ะ It's okay. เอาไปเปลี่ยนนะทุกคน บ่ได้เปลี่ยนจ้อย อ้ายจอนด่าเขาใส่ เฮ้ย ผิดหวัง
Fucking Chinese.